รังสิมันต์ โรม โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงประเด็นตำแหน่งประธานสภาหลังเกิดกระแสความขัดแย้งกับพรรคเพื่อไทยว่า ตอนนี้ก็มีหลายความเห็น แต่ในส่วนของพรรคก้าวไกลเองนั้นก็เชื่อว่า การมีตำแหน่งประธานสภาจะเกิดประโยชน์หากเป็นคนของพรรคก้าวไกล และยิ่งพรรคก้าวไกลมีหลายวาระที่ต้องผลักดัน ไม่ใช่เรื่องของพรรคก้าวไกลเพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของสังคม รังสิมันต์ย้ำว่าตำแหน่งประธานสภามีความสำคัญ และที่สำคัญคือความเป็นกลาง และทำให้เสียงข้างน้อยมีสิทธิ์มีเสียงเกิดความราบรื่นในการตรวจสอบถ่วงดุล และเมื่อถามว่ายืนยันหนักแน่นหรือไม่เกี่ยวกับหลักการตำแหน่งประธานสภาต้องมาจากพรรคอันดับหนึ่งนายรังสิมันต์ตอบว่า เรามองหลายมิติ ถ้าพรรคก้าวไกลได้ที่นั่ง 141 ที่ แล้วพรรคเพื่อไทยได้กลับกันเป็น 151 ที่ เราพรรคก้าวไกลจะไม่บอกเลยว่าจะขอตำแหน่งประธานสภา ทั้งยังคิดว่าถึงที่สุดแล้วอายุหรือสมัยสสไม่ได้เป็นตัวชี้วัด แม้พรรคก้าวไกลจำนวนสมัยที่ได้เป็นสสอาจไม่เท่าพรรคการเมืองอื่น แต่ก็สามารถทำได้ ในส่วนเรื่องเก้าอี้ประธานสภา รังสิมันต์กล่าวว่า เรายังไม่คิดถึงขั้นนั้น บนพื้นฐานที่ทำงานอยู่ทุกคนที่เข้ามาเราให้ความไว้วางใจอย่างเต็มที่ เพราะท้ายที่สุดแล้วต้องคุยกันหลายเรื่อง พร้อมยืนยันว่าข้อกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกลกินรวบทุกตำแหน่งไม่เป็นความจริง